วันวาเลนไทน์แล้วเนี่ย เจ้าคือบ่ไปหาซื้อดอกมงดอกไม้มาให้ข้อย
ไปซื้ออยู่ไสอะ
ก็ไปซื้อบ่อนเขาขายพุ้นตั๊วเนาะ
มันหมานเด้อ มันหมานเด้อ สามช่อสุดท้าย
เออ ซื้อมาให้เฮ็ดหยัง
วันวาเลนไทน์บ่ฮู้จักติ วันแห่งความรักน่ะนะ
วันนี้วันแห่งความรัก ใครมีคู่ก็ดูดี ส่วนคนคู่ไม่มีก็ดีไป จะได้ไม่ต้องอุกอั่งเอ้า
โอ้ย สิไปเอาอิหยังดอกมงดอกไม้คือเขาน่ะ สิจัดให้ดอกจักสองดอกน่ะ
บ่เอาดอก ดอกละ 3 วิน่ะ
เออ 3 วิก็พอได้ถูๆ ไถๆ ยีหน้าใส่ตากันอยู่ได้ล่ะ
บ่เอา อยากได้ดอกไม้ ฟ้าวไปหามาเด้อดอกไม้น่ะ ข้อยบ่อยากได้ดอกละ 3 วิ
ว้า มึงคือเน้นแท้ ดอกละ 3 วิ ห่วย ไป ซื้อดอกไม้ให้เมีย ดอกไม้ให้เมีย ดอกไม้ให้เมีย แม่ค้า
เอ้า ลูกค้ามาแล้วตั๊วนี่
เออ มาแล้วตั๊วเนาะ ห่วย มาตื่นคักแท้ ขายดอกไม้ติ
ขายดอกไม้ ช่อละ 200
เออ ช่อละ 200 เหรอ ช่อละ 200 เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินซื้อบาดนี้
เอาบ่นี่
เอาอยู่แหละ แต่จักเงินสิฮอดบ่บุ เบิ่งก่อน ซองหยัง
ซองเนาะ
ซองหยังเด้อเนี่ย
ซองเหรียญเนาะ
เตี้ย นับอยู่
สินับก็นับตั๊ว
เอ้า ก็สินับอยู่นี่ล่ะเว้ย ซองอีกแล้ว
ว้าย
อัน มันบ่ฮอดเด้เงิน 200 อ่ะ
บ่ฮอดก็บ่ได้แล้ว
ลดให้แหน่จักหน่อยบ่ได้บ่
ลดบ่ได้ดอก ของซื้อของขาย
ว้า
เท่าใดนั่น
มี 25 บาทนั่นแหล้ว เอาได้บ่
บ่ได้ดอก 200 พุ้นน่ะ
เตี้ย ลดให้จักหน่อยบ่ได้บ่ สิเอาไปให้เมียแหม
สิลดให้ได้จั่งใด เมียก็เมียเจ้าเนาะ
25 บาทได้อันใดแน่ซั่น
เดี๋ยวหาก่อน
เอ้า หา
ได้นี่ซั่น
ว้า มันดอกน้อยโพดน่ะ มันดอกน้อยโพดน่ะ
ดอกน้อยมันสิเป็นหยัง มันแสดงถึงความฮัก สิน้อยสิใหญ่ก็ฮักคือเก่า
บ่เอา ข่อยบ่ซื้อ ข่อยอยากได้ดอกใหญ่ๆ
โอ้ย อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง อย่าไห้ อย่าไห้
ก็อยากได้ดอกใหญ่ๆ
เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้
หาให้ สิเอาดอก
หาให้
เออ
ดอกไหน
เอาดอกใหญ่ๆ เด้อ ดอกใหญ่ๆ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวพุ่มใหญ่ๆ
เอาดอกนี้บ่
โอ้ย อันนี้มันคือเด็กน้อย
สิร้องหาสิแตกเฮ็ดหยัง
บ่ให้ฮ้องเตี้ย
บ่ให้ฮ้อง
เตี้ย อยากได้ดอกใหญ่ๆ เนาะ
25 บาทหนึ่ง สิมาเลือกคักแท้
เอ้า ก็อยากเลือกเนาะ
ให้ปานเด็กน้อย
ให้ตั๊วเนาะ บ่ได้ดังใจเนาะ
บ่อายลูกเต้าบ่
บ่อายดอกลูกเต้าน่ะ มันหนีไปไสบุ
เอา เอาใหญ่ๆ ก็เอาใหญ่ๆ เอา
เอาใหญ่ๆ เออ
ใหญ่ ลุกขึ้น
เออ ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ย
ได้ยังน่ะ
ได้แล้ว เอาว่า 25 บาทน่ะ
เอาไปไว้ถอนซะ
<laughs> เอาไปไว้ถอน <laughs> เก็บไว้ซะ
เก็บไว้ซะ เก็บไว้โลด
เก็บไว้
เก็บไปเลย
เก็บไว้เนาะ เอาไว้ถอนได้ซะ
เอาไปถอนเลย
<laughs>
ว่าแต่คือบ่มีเงินซื้อดอกไม้
เมียเก็บเบิด
แต่ว่าเมียอยากได้ดอกไม้
แม่นครับ
จั่งแม่นทุกข์จั่งแม่นยากเนาะ
<laughs> เอาดอกไม้ไปให้เมียก่อนเด้อ
ไปซะ ไปให้มันแล้วๆ ซะ
เออ ไปแล้วเด้อ
ไปเลย
ไป
ไป อยากได้หยังเหรอ เอาเงินให้ผัวแหน่เด้อสู เยี่ยว